สวัสดีครับ วันนี้ผม นายปรมัตถ์ชื่นเกษมนะครับผมวันนี้นะครับ เราก็จะมา แกะของนะครับที่ส่งมาจาก ลาซาด้า นะครับผมเนื่องจากผมสั่งคอมพิวเตอร์มานะครับ ก็ จะ พูดถึงการส่งนะครับผม ระยะเวลาการส่งผมสั่งไปประมาณวันที่ 13 นะครับผม วันนี้ก็ประมาณวันที่ 16 นะครับ ก็ใช้เวลาส่งประมาณ 3 วัน 3-4 วันประมาณนี้ครับผมจำไม่ค่อยได้ เราก็จะมาแกะกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้คัตเตอร์นะครับ นี่ครับก็น่าจะเป็นใบส่งสินค้า จาก ลาซาด้า นะครับ นี่ ครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณ มันบอกว่าส่งของคือทัสมินะครับเคส Intel Core i5 ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับทิ้งไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันต่อนะครับผม ใช้คัตเตอร์แล้วกัน ลืมนะเดี๋ยวเข้าเนื้อเลย โอเค โอเค เราก็แกะมาแล้วนะฮะนี่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแผ่น อะไรวะ Intel Series นะครับน่าจะเป็น โปรแกรมลง driver นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราต้องไปลงอีกทีนึงนะครับผม ต่ออ๋อมันน่าจะเป็นคู่มือนะครับก็แบบว่ามีพวก audio อะไรพวกนี้เหมือนลงโปรแกรมพื้นฐานอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นโปรแกรมพื้นฐานนะครับ แล้วก็ มันก็จะบอกรายละเอียดนะครับของคอมมานะครับนี่ก็คือน่าจะเป็น Mainboard นะครับน่าจะเป็น Mainboard นะครับก็ น่าจะเป็น Mainboard นะครับผมก็จะอ่านรายละเอียดให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็เป็น RAM นะครับ DDR3 นะครับผม สล็อตนะครับก็เป็น RAM 4 กิกนะครับผมแล้วก็ power supply นะครับประมาณ580 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมค่อยระบุดีกว่านะเดี๋ยวขอข้ามก่อน อันนี้ ใบต่อมาน่าจะเป็น ราคานะครับ ใบเสร็จอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับก็จะได้สายนะครับ เอาไว้เชื่อมข้างหลังนะครับ CPU นะครับ กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ กับคอมนะครับผม เป็นปลั๊ก วางไว้ก่อนนะครับ อ๋อ ผมตกใจนะครับ เห็น เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมานะครับ ผมขอตั้งลงก่อนนะ ยาวผม
มันคือกล่องอะไรมึงขอเข้ามาเนี่ย
ฮะ
กล่องอะไรมันคืออะไรอะไรที่มึงสั่งเขาเนี่ย
คอม
คอมแล้วทำไมไม่ใช้ข้างล่างอ่ะ
โอเค โอเค ได้คอมมาแล้วนะ เดี๋ยว ก็แกะถุงก่อนเลยกัน อ๋อนี่เอา ตรงไหนด้านบนก่อน โอเค โอเคครับ เหมือนมันเป็นแค่เคสเหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้นะครับก็น่าจะเป็น มีสายให้ต่อนะครับผม ก็ เราก็มันเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดของคอมเลยกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ คอมนะครับเป็น CPU Intel Core i5 นะครับ 3330 Processor นะครับผม ผมไม่รู้มันอ่าน 3330 หรือเปล่านะ RAM 4 GB นะครับ Hard Disk 500 นะครับ Mainboard นี่ของ BioStar นะครับ แต่ผมไม่รู้จักนะของรุ่นนี้ Power Supply นะครับ 580 วัตต์นะครับ ก็ เนี่ยนะครับทำนองนี้นะ แล้วก็ไอสายนี่ที่ผมบอกนะครับ ผมก็น่าจะเอามาเสียบตรงนี้ ไม่ใช่หน้าดิ มันใช่นะครับ เอามาเสียบประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด แต่ว่า เหมือนยังไม่ได้ต่อสายนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปต่อสายอีกทีนึงนะครับ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะ หรือว่ามันต่อมาให้แล้วนะ ผมไม่แน่ใจแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวผมขอลองเสียบก่อนเลยแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าจะยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะ เดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กนะโอเค นี่ครับ เราก็จะมาเปิดแล้วนะ โอเค เราก็จะลองเปิดนะครับ เดี๋ยว อ๋อ นี่ครับ หลังจากเปิดแล้วครับ สีนะครับ ก็ เราก็จะมาเช็คนะครับ พัดลมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ว่ะ มันเป็นสีนะครับ ของตัวพัดลมนะครับ มีระบายข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีระบายข้างหลังอีกนะครับ มีระบายสองทางนะครับ แล้วก็พอร์ต ผมไม่แน่ใจนะ อ๋อ ลำโพงกับ เอ้ย พูดผิดหูฟังนะครับ กับไมค์นะครับ มันจะเป็นสายเดียวนะครับ ไม่ได้แบบแยกเป็นสองสายสีอะฮะ ประมาณนี้ อ๋อ นี่ อันนี้คือหูฟัง อันนี้คือนี่นะครับ เราก็จะลองเปิด เขาเรียกว่าอะไร ถาดออกมาดูนะฮะ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมว่าสีตรงนี้มัน ในตรงนี้ก็เย็นมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันระบายอากาศ อันนี้ก็เป็นแค่กรอบนะครับ โอเคครับ การ Review ก็อาจจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชอบอย่าลืมกด ใครที่ชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานส่งของอาจารย์นะครับ ก็ช่วยเข้ามาดูกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ